สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาดูเจ้าเมล็ดที่เราเพาะไว้นะคะ ตั้งแต่เดือน 6 นะคะ ปีที่แล้วเนาะก็ประมาณ 6 เดือนกว่าๆได้แล้วแหละนะ ก็เมื่อเช้าเราได้มาทำความสะอาดกล่องนะคะ ด้านบนเอาผ้ามาเช็ดนะ เพราะว่าขี้ฝุ่นเยอะมากนะคะ ทุกคนนี่ เราเพิ่งสังเกตว่า ต้นไม้ของเรานะคะ กล้าพันธุ์ที่เราเพาะไว้อะเขาเริ่มดันกล่องแล้วนะคะ แล้วด้านบนก็มีความชื้นเนาะ เรากลัวว่าเขาจะเน่านั่นเองนะคะ เดี๋ยวหัวเขาจะเสีย วันนี้เราจะมาทำการเปิดกล่องกันนะคะ นี่นะ เราจะเปิดออกเลยนะคะ แต่เรายังไม่แยกนะทุกคน เราไม่มีเวลาเนาะ แต่ถ้าเราปล่อยเขาดันกล่องไปเรื่อยๆอ่ะ หัวไม้หน้าไม้จะเสียนะคะ นี่ เห็นไหม มันจะมีน้ำอยู่ด้านบนนี่ ต้นนี้เริ่มมีปัญหาแล้วนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็อายุประมาณ 6 เดือนนะคะ เป็นพวกแมมนะคะ นี่เห็นไหม ดันกล่องแล้ว ความจริงก็ถ้าใครจะใช้กล่องแบบนี้ก็แนะนำให้เป็นกล่องทรงสูงหน่อยนะคะ ถ้าจะเพาะแบบปล่อยยาวๆนะ ที่แรกเรากะว่าจะปล่อยยาวๆนะคะทุกคน แต่พอดีว่ามันปล่อยไม่ได้นะ เดี๋ยวไม้เสียหมดเนาะ นี่นะคะ แม้ความชื้นอยู่โดนตรงหัวไม้พอดีเลยนะคะ นี่ขนแมว ตัวนี้ขนแมวนะ ตั้งแต่ 28 เดือน 6 64 นะคะ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราให้ดูอีกกล่องหนึ่งนะคะ นี่อันนี้ก็ขนแมวนะคะ แต่อันนี้จะเป็นเดือน 8 นะคะทุกคน ห่างกันนิดหน่อยนะ แต่ว่าความเจริญเติบโตนี่ห่างกันเยอะเลยนะ ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะดินหรือว่าเป็นเพราะอากาศนะคะ ความชื้นต่างๆเนาะ ตัวนี้เป็นแอตโตนะคะ นี่มีหลุดมาด้วย เรายังไม่ได้แยกนะคะ แอตโตก็เริ่มดันกล่องแล้วนะ เราก็จะเปิดกล่องไว้นะคะ เอาออกไปด้านนอก แต่เราวางกับพื้นแบบนี้ไม่ได้นะคะทุกคน เราจะใส่ตะกร้าแบบนี้ไว้นะ เพราะว่าเรามีแมวนะคะ แมวเราหลายตัวมากนะคะ เดี๋ยวเขามาเหยียบนะ เมื่อกี้ก็ขึ้นไปนอนเล่นอยู่บนกล่องนะ ก็ใส่ตะกร้าแล้วก็เอาสอดไว้ที่ชั้นแบบนี้นะคะ เราจะเปิดเฉพาะกล่องที่หัวไม้ดันฝากล่องนะ อันอื่นถ้าเขายังไม่ดันเราจะปล่อยไว้เรื่อยๆนะคะ ยังไม่ได้ให้ถูกแสงแดดโดยตรงนะคะ เอาไว้ใต้โต๊ะเหมือนเดิม นี่อันนี้เป็นแอตโตนะ ก็เวียนหัวนิดหน่อยนะทุกคน เราจะให้ดูนะ ประมาณนี้นะคะ ใต้โต๊ะของเราเห็นนั่นไหมคะ ศัตรูพืชตัวฉกาจนะคะ น้องแมวของเรานั่นเอง ก็วันนี้ก็มาเป็นคลิปสั้นๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตตอนที่เราแยกกระถางให้ดูนะคะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนเนาะ สวัสดีค่ะ